ก็อัสสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์คลิปนี้นะครับมาแบบศาสนา เป็นคลิปที่5ที่6อะไรก็ไม่รู้นะ ก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ที่ในโลกโซเชียลเยอะมากเลย มีคนมาดูถูกพระผู้อภิบาลของอิสลามนะครับผม อันเป็นที่รักของชาวมุสลิม เขาเขียนคำว่าอัลลอฮ์ตรงฝ่าเท้าแล้วก็ถ่ายลงเฟซไม่ใช่นี่ดู
ไม่ก่อย
นะครับ เห็นไหม
ได้
แล้วบุคคลนั้นได้แชร์ในหน้าโซเชียลชื่อว่านายสุขินจัดเต็มอะไรสักอย่างตรงนี้แหละ ซึ่งเป็นการเบียดเบียนศาสนามากเลยนะครับผมถามจริงๆนะ เขาที่ในแอปโพสต์เขาบอกว่าศาสนาอิสลามไม่มีการศึกษา เอาแต่อะไรสร้างความรำคาญให้กับพรรคพวกนะครับ ให้กับคนอื่นๆ
ตดใส่มาตี
คือผมอยากรู้นะ อิสลามไปขอตังศาสนาอื่นมาใช้สอยเหรอ ที่เขาทำดะวะเขาไปขอตังใคร เขาก็เอาตังของเขานะ เขาละหมาดเขาไม่ได้ไปแช่งใครนี่แล้วทำไมคุณสุขินนะครับ คุณบอกว่าคุณมีการศึกษา ผมถามจริงๆ ถ้าคุณมีการศึกษาเนี่ย คนที่มีการศึกษาเขาจะเอาศาสนาของคนอื่นเนี่ยมาล้อเล่นเหรอ ผมถามจริงๆนะ ศาสนาของคุณไม่ได้สอนให้เบียดเบียนศาสนาคนอื่นเหรอ เขาก็สอนนี่ แต่ทำไมคุณถึงได้มาเบียดเบียนศาสนาของผู้อื่น อิสลามไปทำให้ใครเดือดร้อน อิสลามไปขี้บนหลังคาบ้านคุณเหรอ ผมถามจริงๆนะ ถ้าคุณบอกว่าคุณมีการศึกษา และคนอิสลามไม่มีการศึกษาเนี่ย แสดงว่าศาสนาของคุณน่ะสอนมาในทางที่ผิดๆ ผมอยากจะรู้จริงๆว่าสถาบันที่คุณเรียนมาเนี่ย คุณเรียนที่ไหน และผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับว่าเท้าของคุณเนี่ย หรือตีนของคุณเนี่ย ที่คุณเขียนชื่อพระผู้อภิบาลของอิสลามลงบนฝ่าเท้าและโพสต์รูปลง Facebook แบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็แล้ว คุณอาจจะเสียมันไปนะ เขาไม่อยากจะทำอะไรหรอก คนเขารู้กันทั่วโลก คนเขารู้กันทั่วประเทศ แต่คุณมาทำแบบเนี้ย เหมือนคุณฆ่าตัวเองอะเหมือนคุณโชว์ตัวเองว่าตัวเองโง่ ไม่มีการศึกษา พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอน หรือศาสนาของคุณไม่ดี ศาสนาของคุณมันเลว มันแย่ มันระยำ มันอัปรี มันเวรกรรมมากๆเลยนะครับ และเฟซนี้ถ้าหากว่าใครได้อ่านหรือใครได้ดูนะครับ กรุณาแชร์ด้วยนะครับ ใครที่เป็นอิสลาม ผมไม่ได้ว่าศาสนาของคุณนะ ผมเจาะจงกับคนที่ชื่อสุขิน แค่นี้แหละครับ แล้วฝากแชร์กันเยอะนะครับ วัสสลาม